สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โรงเรียนยอมรับผิดปมครูสาวพ้นจากหน้าที่หลังสอบได้ที่ 1 จังหวัด จากกรณีโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประกาศแจ้งว่านางสาวอริสราครูแนะแนวได้พ้นจากการทำหน้าที่เป็นบุคลากรของโรงเรียนจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วสังคมออนไลน์ล่าสุดทางโรงเรียนก็ได้ออกประกาศชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าแถลงการโรงเรียนเรื่องการชี้แจงประกอบประกาศโรงเรียนลงวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนขอแจ้งให้ทราบเรื่องแจ้งบุคลากรพ้นจากการเป็นบุคลากรด้วยเหตุผลว่านางสาวอริสราบุคคลดังกล่าวเคยปฏิบัติหน้าที่เป็นครูแนะแนวจำเป็นต้องติดต่อประสานงานกับบุคคลและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนกับทั้งเป็นแอดมินผู้ดูแลเว็บเพจกิจกรรมแนะแนว PSUWIT ที่มีข้อมูลของโรงเรียนภายหลังการพ้นจากการเป็นบุคลากรแล้วบุคคลดังกล่าวได้กระทำการเปลี่ยนชื่อเว็บเพจกิจกรรมแนะแนว PSUWIT ให้เป็นชื่อเว็บเพจแนะแนวกับครูหญิงเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 โดยยังคงใช้ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปประจำตัวเพจและยังคงดำเนินการเปิดเพจใช้อยู่ส่งผลให้ผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานที่เคยติดต่อกับโรงเรียนผ่านเว็บเพจนั้นเกิดความเข้าใจไปในทิศทางที่ต่างกันไปและได้ติดต่อสอบถามเข้ามายังผู้บริหารโรงเรียนจำนวนหลายรายเมื่อคณะผู้บริหารได้ประชุมหารือกันแล้วจึงเห็นตรงกันว่าหากมิได้ดำเนินการเป็นประการใดอาจสร้างความเข้าใจผิดในข้อเท็จจริงถึงสถานะของบุคคลและความสัมพันธ์กับโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์แก่บุคคลอื่นในวงกว้างซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานการเรียนการสอนและชื่อเสียงของโรงเรียนได้จึงเห็นชอบให้มีการประกาศดังกล่าวเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบและเข้าใจตรงกันทั้งนี้โรงเรียนไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นางสาวอริสราแต่ประการใดในการนี้ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงการสื่อสารที่ไม่ชัดแจ้งในครั้งนี้ที่ทำให้สังคมเข้าใจถึงข้อเท็จจริงผิดไปจากการแปลความในประกาศและขอยืนยันว่าการประกาศดังกล่าวมิได้เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องมาจากที่บุคคลดังกล่าวได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูแต่ประการใดหากเพียงเป็นกรณีอื่นซึ่งได้ชี้แจงไว้ข้างต้นแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ